สวัสดีค่ะ จากช่องอรวรรณมาเต่อเซ วันนี้นะคะเป็นเรื่องเล่าของชายผู้หนึ่งที่มีชื่อว่า วิธุรบัณฑิต เขาเป็นบุรุษที่มีอันชาญฉลาด แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยปัญญาและความเพียรพยายามของเขา จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
มีพราหมณ์สี่คน ซึ่งเคยเป็นเพื่อนสนิทกัน ได้ออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์ บางครั้งฤาษีก็ออกมาสั่งสอนธรรมแก่ชาวบ้าน เศรษฐีสี่คนอัญเชิญฤาษีทั้งสี่มาที่บ้าน แล้วฤาษีแต่ละองค์ก็เล่าสมบัติของเมืองต่างๆ ที่ตนเคยไปมา โดยฤาษีองค์ที่หนึ่ง สมบัติของพระอินทร์ ฤาษีองค์ที่สอง สมบัติของพญานาค สมบัติองค์ที่สาม สมบัติของพญาครุฑ องค์ที่สี่ สมบัติของพระราชาธนัญชัยแห่งเมืองอินทปัตถ์ เศรษฐีทั้งสี่ได้ฟังแล้วเกิดความเลื่อมใส อยากได้สมบัติเช่นนั้น จึงบำเพ็ญบุญให้ทานรักษาศีล อธิษฐานว่าจะไปเกิดเป็นผู้มีสมบัติดังกล่าว เมื่อเศรษฐีทั้งสี่มรณภาพ บุญได้สั่งสมส่งผล พวกเขาไปเกิดในภพที่ตนปรารถนา องค์ที่หนึ่งเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช องค์ที่สองเกิดเป็นพญานาคชื่อท้าววารุณ องค์ที่สามเกิดเป็นพญาครุฑ และองค์ที่สี่เกิดเป็นโอรสพระเจ้าธนัญชัย และเมื่อพระราชาธนัญชัยสวรรคต โอรสก็ได้ครองราชย์ต่อ ทั้งสี่ต่างตั้งใจรักษาศีล บำเพ็ญธรรม ทำบุญ และให้ทานเป็นนิจ ทั้งสี่ได้มาพบกันที่สระโบกขรณีโดยบังเอิญ เนื่องจากเป็นเพื่อนสหายกันมาแต่ก่อน จึงสนทนาสังสรรค์กันด้วยไมตรี แล้วก็เกิดอภิปรายขึ้นว่า ศีลของใครประเสริฐที่สุด ท้าวสักกะได้กล่าวว่า ตนละทิ้งสมบัติทิพย์ในดาวดึงส์ มาบำเพ็ญพรตในมนุษย์ ศีลของตนจึงบริสุทธิ์ และพญานาควารุณได้กล่าวไว้ว่า แม้จะเป็นนาคที่เป็นศัตรูกับครุฑ แต่สามารถถอดกลั้นโกรธเมื่อพบครุฑ ศีลของตนบริสุทธิ์ และพญาครุฑทนเอาความอยากอาหาร นาคเป็นอาหารของครุฑได้ ศีลของตนสูงสุด พระราชาผู้เป็นโอรสของพระเจ้าธนัญชัย และเหล่าสาวกมาบำเพ็ญธรรมอยู่ลำพังเพื่อความสงบ ศีลของพระองค์สูงสุด ทั้งสี่ไม่อาจตกลงกันได้ จึงไปหาวิธุรบัณฑิตให้ช่วยตัดสิน วิธุรบัณฑิตถามเรื่องราวต้นตอชัดเจนก่อน แล้วฟังคำอธิบายทั้งหมด วิธุรบัณฑิตตัดสินว่า คุณธรรมทั้งสี่ประการนั้นล้วนแต่เลิศ แต่ต่างก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่มีข้อใดต่ำต้อยกว่าหรือเลิศกว่ากัน ผู้ใดตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมทั้งสี่ ถือเป็นสันติชนในโลก พญานาควารุณกลับไปยังนาคพิภพ พระนางวิมาลามเหสีถามว่า แก้วมณีที่พระสอหายไปไหน พญานาควารุณบอกว่าได้ถวายแก่วิธุรบัณฑิตเป็นการสรรเสริญธรรม นางวิมาลาปรารถนาที่จะฟังธรรมของวิธุรบัณฑิต จึงทำอุบายเป็นไข้ขอให้ประทานหัวใจวิธุรบัณฑิตเพื่อจะหายจากไข้ พญานาควารุณตกใจ แต่พระนางอาการกำเริบขึ้นอีก นางอริทันตีบุตรของพญานาคเห็นพ่อวิตกจึงออกไปประกาศว่า หากใครนำหัวใจวิธุรบัณฑิตมาให้ จะได้รับนางเป็นพระชายา ปุณณกยักษ์หลานของท้าวเวสสวรรณรู้และปรารถนานาง จึงสืบถามว่าวิธุรบัณฑิตอยู่ที่ใดจะเอาหัวใจของเขา ปุณณกยักษ์ไปท้าพนันสกากับพระราชาธนัญชัย โดยเอาวิธุรบัณฑิตเป็นเดิมพัน พระราชาธนัญชัยตอบยินยอมเดิมพันทั้งหมดยกเว้นตัวเองและพระมเหสี พระราชาธนัญชัยทอดสกาพนันแล้วแพ้ ปุณณยักษ์ทวงเดิมพันขอรับวิธุรบัณฑิตเป็นของตน พระราชามีความเสียใจแต่ยินยอมคำแพ้ ปุณณยักษ์ขอให้วิธุรบัณฑิตเป็นผู้ตัดสินสถานะของตนเอง วิธุรบัณฑิตบอกว่าแม้จะเป็นทาสของพระราชาก็จะพูดในสิ่งที่เป็นความจริง วาจาต้องประกอบด้วยธรรม วิธุรบัณฑิตขอเวลา3 วันเพื่อสั่งสอนบุตรภรรยา ในเวลา3 วันแสดงธรรมชื่อ ราชวสดีธรรม ธรรมสำหรับข้าราชการ ความสุขุม รอบคอบ ฉลาดในราชกิจ จัดการงานให้เรียบร้อย รู้จักกาลเวลา รู้จักสมัย ในระหว่างทาง ปุณณกยักษ์ขบคิดว่าจะเอาหัวใจวิธุรบัณฑิตไปง่ายกว่าจะฆ่าให้ตาย แต่ก็ไม่สำเร็จ วิธุรบัณฑิตถามเหตุ ปุณณกยักษ์จึงเล่าเบื้องหลังทั้งหมด วิธุรบัณฑิตแสดงธรรมชื่อสาธุนรธรรม สอนเรื่องอุปการคุณ ไม่ประพฤติเหมือนคนเป็นเผาฝ่ามือ ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ไม่สมควร ปุณณยักษ์ได้ฟังแล้วรู้สึกผิด ยอมละความปรารถนาของนางอริทันที วิธุรบัณฑิตถูกพาไปเฝ้าพญานาควารุณ ถามว่าสมบัติของพญานาคมีมาได้อย่างไร พญานาควารุณตอบว่าด้วยผลบุญของชาติที่ผ่านมา วิธุรบัณฑิตจึงสอนให้ดำรงกรรมดีต่อไป แม้ในนาคพิภพ ผู้ไม่มีพราหมณ์ให้ทาน ก็ขอให้มีเมตตาไม่เบียดเบียนผู้อื่น นางวิมาลาตั้งคำถามว่าทำไมวิธุรบัณฑิตไม่หวาดกลัวไม่เศร้าโศก วิธุรบัณฑิตตอบว่าไม่เคยทำชั่วจึงไม่กลัวความตาย มีหลักธรรมและปัญญาเป็นเครื่องมือประกอบ พญานาควารุณกล่าวว่าปัญหานั่นแหละคือหัวใจของบัณฑิต ส่งให้อริทันตีแก่ปุณณกยักษ์อย่างเป็นธรรม วิธุรบัณฑิตกราบพระราชาและกล่าวว่าธรรมเป็นสิ่งสูงสุด ผู้มีธรรมและปัญญาสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่าง